อย่างที่คิดผู้อาวุโสเย่ม่านพลังเสี้ยวมิติของท่านช่างทรงพลังยิ่งนัก สหายข้าเจ้าเก่งกาจมาก แต่หากเจ้ายังเป็นเพียงแค่จอมเวทชุดคลุมม่วงเจ้าก็หาใช่คู่ต่อสู้ของข้า กระไรกันนี่มันเป็นจอมเวทชุดคลุมม่วงอย่างนั้นเหรออะ ร้ายกาจยิ่งนักสามารถสำแดงเคล็ดวิชาพลังเสี้ยวมิติได้ถึงขั้นนี้ ท่านพี่นี่ดูไปแล้วภาระอันหนักหนาสาหัสนี้คงเป็นหน้าที่ของท่านกูแห่งตระกูลหม่าของข้าฮ่าฮ่าดีมากน้องข้าจอมเวทของเจ้าเก่งกาจมากเห็นเจ้าพยายามถึงขนาดนี้ผู้เป็นพี่เช่นข้าต้องขอบคุณ ท่านกู่ช่างเก่งกาจยิ่งนักแต่ผู้น้อยเองก็ฝึกฝนเคล็ดวิชาพลังเสี้ยวมิติมาเหมือนกันไม่ทราบว่าท่านพอจะชี้แนะให้ข้าได้หรือไม่เออเออ อู่ซิงเจ้าจะทำอะไรนี่เจ้ากำลังลนหาที่ตายรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลิกทำให้พวกข้าอับอายได้แล้วสารเลวเจ้าคนผู้นี้ต้องการชื่อเสียงมากจนเสียสติไปแล้วงั้นเหรอแม้แต่ผู้อาวุโสเย่ยังทำอะไรไม่ได้แล้วเจ้าจะทำอะไรได้เล่า สหายน้อยผู้นี้ช่างองอาจยิ่งนักเจ้ามีนามว่าอะไรผู้น้อยอูซิงสหายน้อยอูซิงเจ้าต้องการแลกเปลี่ยนเคล็ดวิชาพลังเสี้ยวมิติกับข้าใช่หรือไม่ มิทราบว่าท่านจะกล้าหรือไม่ฮ่าฮ่าฮ่าในเมื่อเจ้าต้องการเช่นนั้นข้าก็สนองให้แต่พลังระหว่างข้าและเจ้านั้นห่างกันเกินไปดังนั้นข้าจะไม่โจมตีเจ้า เจ้าจงใช้เคล็ดวิชาพลังเสี้ยวมิติที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาซะหากเจ้าทำให้อสูรกายของข้าขยับเขยื้อนได้ก็ถือว่าเจ้าชนะโอ้ท่านพูดจริงอย่างนั้นหรือ แน่นอนอยู่แล้วข้าย่อมมีสัจจะ เช่นนั้นข้าต้องขอขอบคุณความปรารถนาดีของท่านแล้ว สวรรค์นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกันหรือว่าเขาจะเป็นจอมเวทชุดคลุมม่วง ท่านผู้มีพระคุณอู่ซิงแท้จริงแล้ว พลังเหล่านั้นเป็นม่านพลังเสี้ยวมิติหมอกม่วงแน่แท้แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นจอมเวทคือผู้ควบคุมพลังเสี้ยวมิติเจ้าสามารถควบคุมม่านพลังเสี้ยวมิตินับสิบอย่างต่อเนื่องกันได้หรือไม่เล่า ไอเด็กเวรจงอย่าได้ประเมินค่าต่ำเกินไปล่ะ พลังรุนแรงยิ่งนักหรือเขาจะถ่ายเททุกสิ่งในการโจมตีในครั้งเดียว จงตายไปซะ